สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Jaja Siri Channel จ๊ะจ๋าจ้านะคะ อย่าตกใจจ๊ะจ๋าเด้อค่ะ วันนี้นะคะ มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในวันลอยกระทงนะคะเนาะแล้วก็สุขสันต์วัน ฮาโลวีนจ้า แล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้นะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจจ๊ะจ๋านะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เพื่อนช่วยเพื่อน You Voice นะคะที่บ้านพี่นางฟ้าขี้เล่นนะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวนะคะ รอขึ้นเวทีอยู่นะคะนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ไม่ต้องตกใจจ๊ะจ๋านะคะจ๊ะจ๋าก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะคะอ่านะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจจ๊ะจ๋านะคะวัยสิบวัยสิบนะคะวัยสิบวัยสิบนะคะ ขอกำลังแรงใจด้วยนะคะ อ่าคลิปนี้นะคะก็ไม่พูดมากนะคะ ไม่พูดมากนะคะ เอานะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปเชียร์นะคะ โอเคนะคะ Hello everyone นะคะ Have a nice time and have a nice day นะคะ Hello uh, Halloween days นะคะ Halloween day นะคะโอ้ไม่ต้องมีตัว S ก็ได้นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ Bonjour à tous นะคะ นะคะ สุขสันต์วันฮาโลวีน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจ้า